วันนี้จะพาทุกคนมาดูเตาย่างไก่หมุน ขโมยอาวุธนินจาเต่ามาเสียบไก่ แถมใช้มอเตอร์ที่มีอยู่ในพัดลม หมุนไก่ได้แบบชิวๆไปเลย ในส่วนแรกตัดเหล็กกล่องเพื่อทำฐานวางบนปากเตา เตาของแต่ละท่านขนาดอาจจะไม่เหมือนกัน ในส่วนนี้ขนาดตามใจเลยเด้อ ต่อไปตัดเหล็กกล่องทำเสาขึ้นมาเพื่อรองรับกับแกนหมุนไก่ อย่าลืมเสาหนึ่งข้างทำบ่าและทำแป้นไว้รับกับตัวมอเตอร์ด้วย เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ต่อมาเป็นการทำไม้สามง่ามของนินจาเต่า ท่านใดเคยดูการ์ตูนนินจาเต่าอายุท่านไม่น้อยแล้วนะ ใช้เหล็กเส้นตัดดัดเชื่อม ขัดเงาทำความสะอาดเป็นอันเสร็จพ่นสีทุกอย่างให้ดูเรียบร้อยลำดับต่อไปเราจะมาประกอบมอเตอร์กัน มอเตอร์ที่ใช้เลือกเป็นมอเตอร์ส่ายพัดลมฮาตาริตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่หาได้ รอบในการหมุนของเขาจะต่ำแต่เขามีกำลังในการหมุนพอสมควรเลยนะ สังเกตจากพัดลมยังส่ายหน้าเลย เมื่อต่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทดสอบกันเลย Insert